สอ๋อมีทอดคอ
ไม่ได้ ลือ มันสะใจที่ครูสอนไม่ได้พี่วีเพื่อนมันสะใจที่คุณครูสอนไม่ได้
อะไร เออถ่ายแล้วนี่
ฮัลโหลน้าจะมาสอนภาษาไทยพี่วีนะก็จำไว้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 นะ
ก็พูดนักเรียนสิ
น้าจะมาสอนพี่วีนักเรียนเริ่ม
คุณครูจะไม่เยอะโดนนักเรียนฟ้อง
อ่านอันนี้อ่านว่าอะไร
คุณครูต้องสอกอ
เอออันนี้กอไก่ขอไข่เนี่ย
สอนดีๆสิ
ท่องท่อง ท่องค่ะ
โอ้นักเรียนเพิ่งมาเรียนนักเรียนอายังไม่โอเลยคุณครูต้องท่องก่อนไม่ใช่เหรอเออของค้รูอะไรเนี่ยให้นักเรียนท่องเนี่ยภาษาอะไรเนี่ย
เอ ย คุณพี่คุณพี่ได้กอไก่ถึงฮอนกฮูกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะคุณพี่
หนูยังไม่ได้ค่ะคุณครูขา
อะ ไม่ได้จะพูดนะ
ฮะ
กอไก่ถึงฮอนกฮูกเห็นได้ประมาณห้าสิบรอบแล้ว
เออตอนนี้ไม่ค่อยแน่ใจแล้วค่ะคุณครู เออใช้กล้องสามกล้องเนี่ยนะ
ใช่กดไลค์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 
<coughs> ลืมไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ลืมไปมีกล้อง
อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
กอไก่ขอไข่ขอขว
ขอไข่ ขอ ขอ
คอควายคอค คอระฆังงองู
ยอมแพ้ไปสามรอบแล้วไม่ยอมแล้ว
จอ
จำอ่าน อ่านดีๆ
ชอชิงชอชัน ถูกไหมชอชัน
ถูก
สอโซ่
อันนี้
ชอเชอ
อันนี้คืออ่านทดไว้ใช่ปะ ทดไว้ปะ อันนี้คือทดไว้หรือเปล่า
ฟังไม่รู้เรื่อง
อันนี้พี่วีเขียนเอาไว้หรือเปล่า
ใช่
เขียนไว้ปิดค่ะปิดปิดที่เขียนเอาไว้ ทำไมปิดไม่ได้โอเคอ่ะอ่านไปถึงตรงนี้
เราพี่ดูตรงนี้ ยออย่างนี้ตอตา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออยังอีกแล้ว
ตอปะตะทอทางทอนางโททอผู้เท่านอนนี่ดอเด
โอเค
ตอเต่าทอทงทอทหารทอทงนอนูบอใบไม้ปอปลาพอพึ่งปอปลาพอพานปอฟันพอสะพามอมายอยักษ์รอเรือรอเลยวอแหวะสสระสระสิสระสิขอที่
เขาฟังออกกันนะเนี่ย มาอันนี้ว่าอันนี้มาสระนะ
นักเรียนยะอัจฉริยะ
อ่ะสระ
สระอะสระอาสระอีสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูสระเอ
ใช่ไหมเอะ
เอสระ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 
ก็คืออันนี้เป็นสิ่งสั้นนี้ของเราอันนี้ว่า
สระโอสระโอสระเอาสระเอาสระอสระอ
อ๋ออ๋อ อ๋อเอออันเนี้ยอันเนี้ย
สระอัวสระอัวสระเอียสระเอีย
จำได้อยู่นะ
สระเอือพอพี่วีดูแบบนี้
เออโอเคอ้าว
จำไม่ได้
อ่ะให้ดูให้ดูก่อนแล้วก็พี่วีท่องตรงนี้สองรอบอ่ะต่อเลย
แล้วก็สระอึสระอือสระเออสระเออสระอัมสระอามะม่วงสระอามะมะลาย
สระ ไม้ม้วนไม้มาลายพูดไปเลยไม่ต้องมีสระไม้มาลายเออโอเคนะ
ไม่ม้วนไม่เป็นไรแล้วก็สระเอาหรือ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 
เออ เอาดีๆไม่ได้อยากขำก็จะว่าพี่วีไม่ได้อยากขำพี่วีพูดดีๆเลย
โอเค
อ่ะอ่านใหม่ลึ
หรือหรือ
พี่ฟังนะอันนี้เหมือนตัวเราเรือเหมือนตัวเราเรือรือรือลือลือ
หรือหรือหรือ
มันสะใจที่ครูสอนไม่ได้อะพี่วีพี่มันสะใจที่คุณครูสอนไม่ได้
อะไร
อ่ะ
ไม่ขึ้น
ไปเรื่องใหม่นี่นะปิดเลยนะ
ไอ้ไม่ได้อย่างเงี้ยพี่จับไม่ได้
อีกรอบหนึ่ง
สระอะสระอาสระอีสระอี
พูดไปเดี๋ยวครูขอเตรียมการสอนหน่อยนะเดี๋ยวน้องขอเขียนตรงนี้นะ
สระอุสระอู เขียนเอาตอนนี้ว่าอะไรตอนนี้ตอนนี้ไปตอนนี้ไปหนังสือหนังสือ
โอเคนะไม่เขียนอะไรไม่รู้
ส
เดี๋ยวน้องจะสมุดน้องดีกว่า
สระอาสระอีสระอีสระอึสระอือสระ
ถ้าสอนพี่วีนะพี่วีได้นะเราให้ขนมเค้กพี่วีหนึ่งคำ
ยุยุยุ สระอันนี้สระเอสระเอ
เออันนี้เอ
อันนี้เอใช่ไหม
อันนี้แออันนี้แออันนี้เอ
สระเอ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 มันจะ
เอเอแอแอเอโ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 อ
สระสระ ต้องถอดใจสระโอสระโอสระอัวสระอัวสระเอียสระเอียสระเอือสระเอือสระเอสระเอสระอังไม่ม่วงไม่มาลายสระเอสระเอา หรือ
เขียนยากมากเลย
หรือหรือ
โอเค
แต่ว่าอันนี้เป็นยาก
งั้นพี่จำแค่ข้างบนก่อนนะเดี๋ยวนะจำแค่ตรงสามบรรทัดแรกก่อนโอเคไหมโอเคขอเขียนให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวน้องจะให้พี่วีท่องแบบไม่มีตัวหนังสือว่าพี่วี
เดี๋ยวพี่จะ
พี่วีจดโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเขียนก่อน อ่ะพี่วีท่องตรงนี้เลย
ท่องไหนหรอสระอะสระอาสระอีสระอีสระอุสระอือสระอุสระ
เสียงดัง
สระเอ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 สระโอสระโอสระอสระอ สระอัวสระอัวสระเอียสระเอียสระเอือสระเอือสระเอสระเอสระอามไม่ม่วงไม่มาลายสระเอาหรือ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 
ๆมันอยู่ข้างๆหูจะแตก โอเคอันนี้ได้นะอันนี้พี่ท่อง
ไม่ได้แต่ว่า
ได้นะ เดี๋ยวอ่ะ
สระอะสระอาสระอีสระอีสระเดี๋ยวนะสระเอ
ไม่ไม่สระอึ
อ๋อเออพี่ไม่เห็น สระอึสระอือสระอุสระอูสระเอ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 
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะ
สระอะสระอาสระอีสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูสระเอสระเอสระอีสระอี
อย่าหัวเราะโอเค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  สตออ๋อมีทดออก เออนะจะถ่ายหนังสือแล้วนะกล้องนี้นะจะถ่ายหนังสือ ถ่ายหนังสือ จะถ่ายหนังสือไว้ ว่าน้องสอนพี่วี ถ่ายพี่จำไหม
<laughs>
โอเค
ให้จุนนู้นเลย โอ้โหกองถ่าย อะไรคุณครูหัวเราะเอง
โอเคเดี๋ยวทำไม โอ้ย ขาตั้งกล้องนะเลย ได้สอนในวันนี้
เดี๋ยวกูจะมองวันนั้นเลยนะ
เดี๋ยวนะ สะดวก วาง เห็นอยู่ มั้ง เดี๋ยวอีกกล้องหนึ่งนะบ๊ายบาย
จะวางยังไงกล้องของกล้องหน้า
กล้องหลังค่ะ ใช้กล้องหลังเอาไง จะได้มีแสงไฟด้วย
อ๋อเมื่อกี้ใช้ความนะ
นี่แหละโอเคแล้ว โอเค ต่อกัน โอ้โห
แบบทีเดียวแล้วใหม่สระอะสระอาสระอีสระอีสระอึสระอือสระอุสระอุสระเอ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 
ดี เริ่มใหม่อีกรอบนึง
สระอะสระอาสระอีสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูสระเอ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 
โอเค อันนี้
สระอาสระอุสระเอสระเอ
อืม
สระอูสระอีสระอะ
โอเค นี้ได้แล้วนะ
อืม
โอเค
แต่ต้องเขียนไหมถ้าไม่เขียนจะอ่ะ
เดี๋ยวเอาเขียนไปทำเป็นการบ้าน
โอเค
เขียนนี่นะ สามรอบ
อืม
ตรงเนี้ย เล็กๆเนี่ย สามรอบ
สามารถไปไหน
ก็คือแบบเนี้ย สามอัน
โอเค
โอเค
อากลับบ้านใช่ไหมเดี๋ยว
เออ
เออ
เขียนอะไรของเขาเนี่ย จะไปลง YouTube
เรียนอนุบาลเรียนอนุบาลคนละสี่
แล้วหนังสือสิภาษาไทยสำหรับ
สำหรับภาษาไทย
โอ้ย มาอ่ะพี่เขียนไม่จบนะพี่
การบ้านใช่ไหมคะ
ช่วยถ้าพี่จำไม่ได้เดี๋ยวเอามาส่ง
อืม
ภายในสามวันนี้นะให้ให้เวลาเนี่ย
สามวันเลยเหรอ
ใช่สามวันเลยพรุ่งนี้ก็มาเรียนแบบปกติไงแต่ว่าเอามาส่งภายในสามวันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพี่จำไม่ได้ก็จะไม่ทำอะไรนะจะลงคลิปนี้ลง YouTube
อ่ะโอเคโอเค
โอเค มาต่อเขียนนะ
การบ้านใช่ไหม
ตอนแรกพี่ท่องไม่ได้เลย ไปสามอันเนี้ย เอาแค่สองอันก่อนไหมแบ่งสองอันสองอัน
เอาหมดเลยก็ได้
เอาสองอันสองอันก่อนดีกว่า สองอันสองอัน
มาเรียนแต่ร้องก็จะนะ
โอเค
เอาหมดเลยเนาะ
เอาเท่านี้ก่อน นิดหน่อยก่อนพี่วีเดี๋ยวพี่จำไม่ได้ อันนี้อ่านว่าอะไร
สระโอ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 สระอุสระ
อ้วอ้ว
สระโอ
อ้ว
สระโอ
เนี่ยอ่าน
สระโอ
อ่านห้ามหัวเราะหยุด ห้ามหัวเราะ
อะไร
อ่าน
สระโอสระโอสระเอียสระเอียสระอือสระอือสระเออสระเออใช่ไหมใช่สระเออไหม
เออ เดี๋ยว อันนี้ยังไม่ต้องอ่านพี่อ่านแค่สองอันนี้เอออันนี้
อ๋อใช่ไหมโอเค สระโอสระอูสระโอสระโอสระเออไม่สระอัวสระอัวสระเอียสระเอีย
อ้ว โอเค จำได้ยัง
ยังไม่ค่อยได้เลยแฮะ
นะ พี่วีเอาไปท่องก่อนเอาไปท่องพี่วี
เขีย เขียนเนี่ยมันจะยากหน่อย
ไว้ตรงนี้นะเอาไปท่องเดี๋ยว
โอเค
น้องจะเขียนไว้ก่อนแล้วให้พี่วีท่องเพราะพี่วีเขียนอยู่นะ
สระอัว สระอัว สระโอ สระอ สระอัวสระอัว
เขียนลายมือพออ่านได้ไม่ต้องสวยมากรีบๆเขียนนะ
สระเอีย สระเอีย
เดี๋ยว memory กล้องเต็ม
สระโอสระโอ สระอ สระอ สระเอีย สระโอสระโอ
ถ้าพี่วีทำได้เนาะเชื่อว่า
สระเอีย สระเอีย
เชื่อว่าพี่วีทำได้ ท่องต่อไป
สระ โอสระโอสระอสระอสระ
ได้ยัง
โอสระโอสระได้แล้วมั้ง
โอเค ปิดนะ ปิดหนังสือ
พบกับน้องรักและพี่วีได้ใน Luck and Vee Show